สวัสดีครับ สำหรับเพื่อนๆที่ใช้ D-Max 2020 ขึ้นไปนะครับ 2020 21 22 เนี่ยครับ สำหรับคนที่ไม่อยากย้ายแหนบก็ผมแนะนำเลยครับว่า โหลด2บนเพลาจบแน่นอนครับ เดี๋ยวผมพามาชมดัดแหนบสวยๆที่ร้านเราเลยนะครับแหนบนุ่มบ้านสวน นี่ครับ โหลด2เนียนๆเลยครับบนเพลา โดยสำหรับ 2020 นะครับ ผม มั่นใจเลยครับว่าโหลด2บนเพลาจบแน่นอนไม่ต้องย้ายแหนบ แล้วก็เป็นรุ่นที่ค่อนข้างจบแล้วก็ ประหยัดที่สุดนะครับเพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องตัดลูกยางกันกระแทกเลย ระยะการใช้งานนะครับ ช่วงที่โหลดแล้ว ช่วงใช้งานนะครับยังพอใช้อยู่ ทำให้เราเนี่ยไม่ต้องตัดลูกยางกันกระแทก แล้วถามว่า ตัดกับไม่ตัดมันมีผลเสียอะไรต่างกันไหม ในกรณีที่เราต้องตัดลูกยางกันกระแทกครับเราจะต้องคำนึงถึง ระยะโช้คที่จะสุดนะครับโช้คมันจะยันก่อนแต่ 2020 เขา ระยะการใช้งานพอเพียงครับจึงไม่ต้องตัด โช้คไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ บรรทุกได้เหมือนเดิม สำหรับเพื่อนๆที่ทำไปแล้วนะครับผมมีรีวิวเยอะแยะเลย ไปทุก1ตันตัน2ไม่มีปัญหาครับการใช้งานทุกอย่างปกติ ครับผม ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับแหนบนุ่มบ้านสวนสวัสดีครับ